สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกจัดพิธียกเสาเอกบ้านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตามโครงการสวทสัญจรผูกมิตรใกล้ชิดชุมชนครั้งที่ 13 ให้กับครอบครัวคนดีในเขตพื้นที่อำเภอบางกระทุ่ม นายนุกูลนาคชฤทธิ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก นายธงชัยทุ่งโพแดงนายอำเภอบางกระทุ่มพร้อมด้วยผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางกระทุ่ม ผู้แทนผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น พร้อมประชาชนตำบลนครป่าหมากอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก ได้ร่วมกันจัดพิธียกเสาเอกบ้านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ตามโครงการสวทสัญจรผูกมิตรใกล้ชิดชุมชนครั้งที่ 13 ให้กับครอบครัวของนายสาครปรีชาวนาอายุ 55 ปี อยู่บ้านเลขที่ 61/1 หมู่ 8 ตำบลนครป่าหมากจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไป แต่เป็นครอบครัวของคนดีมีฐานะยากจนให้ได้อยู่อาศัยกับครอบครัวจำนวน 4 คน โดยผู้มีจิตศรัทธาชาวจังหวัดพิษณุโลกได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อนำไปจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างบ้านและดำเนินการก่อสร้างโดยกำลังพลทหารจากกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 พร้อมทั้งความร่วมมือจากส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่รวมถึงพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีเกิดความปรองดองสมานฉันท์อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือดูแลผู้ที่ด้อยโอกาสในชุมชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกได้กำหนดส่งมอบบ้านหลังดังกล่าวในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ พร้อมจัดโครงการสวทสัญจรผูกมิตรใกล้ชิดชุมชนเป็นครั้งที่ 13 ที่บ้านดงพยอมหมู่ที่ 11 ตำบลนครป่าหมากโดยมีกิจกรรมตั้งแต่เช้าของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนภาคประชาชนในจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับอำเภอบางกระทุ่มจัดอำเภอยิ้ม กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 และสถานีตำรวจภูธรบางกระทุ่มให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการอีกด้วย